เรื่องฉาวโฉ่ที่สุดตอนนี้คือเรื่องรัฐมนตรีถุงขนมหรือทนายถุงขนมตามข่าวก็คือพิชิตชื่นบานซึ่งเป็นหนึ่งในเครือข่ายนักกฎหมายใกล้ชิดทักษิณชินวัตรเคยถูกศาลฎีกามีคำสั่งจำคุกหกเดือนเพราะหิ้วเงินจำนวนสองล้านบาทแต่อ้างว่าเป็นขนมไปให้เจ้าหน้าที่ศาลขณะที่กำลังมีกระบวนการพิจารณาเรื่องคดีที่ทักษิณชินวัตรกับคุณหญิงพจมานถูกกล่าวหาเรื่องของที่ดินรัชดาตัวเองเป็นทนายหิ้วไปอ้างว่าเป็นขนมแต่สุดท้ายกลายเป็นเงินสองล้านศาลมีคำสั่งละเมิดอำนาจศาลเรื่องนี้น่าเสียดายครับการกล่าวหาว่าเป็นการติดสินบนเจ้าหน้าที่เรื่องต้องไปทางตำรวจกับอัยการแล้วสุดท้ายอัยการสูงสุดในขณะนั้นกับคณะสั่งไม่ฟ้องเหตุการณ์ปรากฏชัดเจนในเวลานี้ครับอัยการสูงสุดตอนนั้นคือชัยเกษมนิติสิริปัจจุบันคือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยของทักษิณชินวัตรส่วนพิชิตชื่นบานทนายถุงขนมหลังจากโดนศาลสั่งจำคุกหกเดือนกลับออกมาไม่กี่ปีนายใหญ่กลับมามีอำนาจกลับมาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกได้ข่าวว่าคุมกฎหมายด้วยครับอย่างนี้แหละครับเครือข่ายกฎหมายใกล้ตัวทักษิณชินวัตรแต่ผมจะบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องใหม่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วคลึกโครมที่สุดครับนี่คดีที่มีการแถลงคำแถลงการปิดคดีพรรคประชาธิปัตย์กรณีประชาธิปัตย์ถูกฟ้องยุบพรรคในขณะนั้นซึ่งคนฟ้องคือฝั่งของพรรคไทยรักไทยแต่เรื่องที่สนุกอยู่ในเล่มนี้ครับในคำแถลงปิดคดีมีการพูดถึงเรื่องที่ทักษิณชินวัตรกับน้องสาวคือเยาวภาวงศ์สวัสดิ์วิ่งเต้นติดต่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญให้ช่วยเหลือตัวเองในคดีซุกหุ้นเรื่องนี้เขียนชัดปรากฏอยู่ในกระบวนพิจารณาของศาลครับแถลงในศาลชัดเจนแล้วที่สำคัญคือแถลงจบไม่มีใครกล้าฟ้องคุณบัณฑิตศิริพันธ์ทนายในคดีนี้ว่าเป็นการกล่าวหมิ่นประมาทแต่ประการใดเสมือนกับเป็นการยอมรับว่าเรื่องนี้จริงคุณบัณฑิตไปให้การในศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าระหว่างเดือนพฤษภาถึงสิงหาปีสี่สี่เป็นช่วงที่ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคดีที่ปปชฟ้องทักษิณว่าซุกหุ้นปรากฏว่ามีตุลาการรัฐธรรมนูญคนหนึ่งได้พูดคุยกับคุณบัณฑิตศิริพันธ์ทนายแล้วคุณบัณฑิตศิริพันธ์ไปให้การในศาลชัดเจนว่าทักษิณและคนใกล้ชิดได้วิ่งเต้นติดต่อขอความช่วยเหลือจากคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องจริงโดยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคนหนึ่งได้บอกคุณบัณฑิตศิริพันธ์ว่าช่วงที่ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคดีเนี่ยทักษิณกับเยาวภาวงศ์สวัสดิ์น้องสาวมาพบกับตุลาการรัฐธรรมนูญคนดังกล่าวซึ่งความจริงในนี้มีชื่อนะครับไปหาอ่านดูเล่มนี้หลายครั้งทักษิณพูดกับตุลาการรัฐธรรมนูญคนดังกล่าวว่าพี่ขอผมเสียงนะลูกของพี่ที่ทำงานอยู่ที่กระทรวงการต่างประเทศจะย้ายไปประเทศไหนให้บอกตอนนั้นเขาเป็นนายกครับหรือจะลาออกมาเล่นการเมืองลงสมัครปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคไทยรักไทยก็ยินดีนี่ไงครับนี่คือไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมบอกแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่ที่ตัวใหญ่เล่นเองนอกจากนี้ตุลาการรัฐธรรมนูญคนดังกล่าวยังบอกว่านางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์มาพบกับตุลาการรัฐธรรมนูญคนดังกล่าวสามครั้งครั้งหลังสุดยังได้พูดขอคะแนนจากตุลาการรัฐธรรมนูญคนดังกล่าวแล้วบอกว่าได้ไปพบกับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบางคนและรับปากว่าจะช่วยเหลือทักษิณแล้วถึงสี่คนในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตัวพ่อเล่นเองไง นี่เป็นอีกเรื่องที่ยืนยันว่าเรื่องพิชิตชื่นบานหิ้วถุงขนมนั้นกระจอกเลยเทียบเรื่องนี้นอกจากนั้นครับยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ปรากฏตอนที่พรรคไทยรักไทยถูกฟ้องยุบพรรคนี่ปรากฏว่ามีอดีตผู้กำกับตำรวจคนหนึ่งชื่อชาญชัยเนติรัตการเป็นอดีตผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรโพแก้วอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมถูกฟ้องเป็นจำเลยในความผิดฐานติดสินบนตุลาการเพื่อช่วยเหลือพรรคไทยรักไทยจากกรณี สิบหกถึงยี่สิบสอง ตุลาปี สี่เก้า ซึ่งตอนนั้นไทยรักไทยถูกฟ้องให้ยุบพรรคนายชาญชัยคนดังกล่าวเนี่ยพันเอกชาญชัยนี่ไปพบตุลาการรัฐธรรมนูญชื่อหม่อมหลวงไกรฤกษ์เกษมสันต์อันนี้ปรากฏเป็นข่าวนะครับอ่านจากข่าวเลยที่ห้องทำงานศาลฎีกาแล้วเสนอเงินจำนวน สามสิบ ล้านบาทให้หม่อมหลวงไกรฤกษ์เพื่อช่วยเหลือคดียุบพรรคไทยรักไทยสุดท้ายครับสู้กันถึงศาลฎีกาศาลฎีกาตรวจสำนวนประชุมปรึกษาหารือแล้วเห็นว่าจำเลยกระทำผิดตามฟ้องที่ศาลอุทธรณ์พิพากษามานั้นชอบแล้วพิพากษายืนตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์จำคุกสองปีโดยไม่รอลงอาญาบอกแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่การแทรกแซงเข้าไปพัวพันพยายามที่จะบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมมันเกิดมาตลอดประเด็นเรื่องนี้สำคัญอยู่ตรงที่ว่าความจริงเปิดเผยมาถึงขั้นนี้จะยอมให้การทำลายนิติรัฐนิติธรรมในประเทศนี้ยังคงทำต่อไปอย่างไม่ยี่หระอย่างนั้นหรือ